ทีนี้เราก็มาดูตัวย่อยๆนะครับ มาดูตัวย่อยๆมาฝึกความจำกันนะครับ นะจำได้ไหมครับ <laughs> นะ ผมจะทำสีเหลืองแต่ลองอ่านดูเนาะนะครับนะ ผู้ใดเป็นมิใช่ผู้ปกครองนะครับ ซึ่งมีเด็กอยู่ในเกณฑ์อยู่ด้วยต้องแจ้ง นะครับ ให้ทราบภายใน1อะไรนะครับ1เดือนนะครับ นะไม่ส่งไม่ดวกไม่ดวย 1,000 กระทำการให้การเท็จ 10,000 โอเค ลองดูข้อนี้กันครับ ตามระเบียบกระทรวงว่าด้วยการชักธงชาติจำได้ไหมเขาถามเวลาเปิดเรียน โรงเรียนใครโรงเรียนเขาเนาะ เวลาเข้าเรียนแล้วก็ชักลง 18 ข้อ 5 ครับ สถานศึกษาใดมีความจำเป็นไม่อาจชักและขึ้นตรงตามกำหนดใครมีอำนาจครับ หัวหน้าสถาน ศึกษา นะใกล้มาถึงอีกแล้ววันที่วันพ่อที่เคยเล่านะครับ5 6 7ชักและประดับธงสีเหลืองใช่ไหมครับวันพ่อแห่งชาติ นะครับวันแม่สีฟ้า <laughs> นะครับ โอเคนะครับข้อที่7นะครับอันนี้พิมพ์ผิดนะครับเวลาทำงานคือ 08.30 ถึง โทษทีการชักเนาะข้อใดเวลาทำงานนะครับ 08.30 ถึง 16.30 นะครับต้องแก้ตัวนี้เป็น 16 นะครับ ข้อใดเป็นวันหยุดราชการประจำสัปดาห์ของข้าราชการ วันเสาร์และวันอาทิตย์หยุดราชการเต็มวัน 2 วัน สถานศึกษาต้องมีเวลาทำงานไม่น้อยกว่า 35 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับกล่าวไม่ถูกต้องนะครับ วันปิดภาคเรียนเป็นวันพักผ่อนของนักเรียนใช่เนาะนะครับสถานศึกษา อาจอนุญาตให้การหยุดพักผ่อนได้ใช่ถ้ามีข้าราชการจำเป็น เหมือนมาปฏิบัติแล้วเอาใช่ก็ต้องใช่นะครับสถานศึกษาทำการสอนชดเชยจากเหตุพิเศษไม่ถือว่ามันต้องถือว่าเป็นเด็กนะครับ มาดูชุดที่2กันบ้างครับ ตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการแก้ไขวันเดือนปีเกิดนักเรียนใครเป็นผู้แก้จำได้ไหมครับหัวหน้าสถานอะไรครับศึกษา ข้อ2ครับ จากข้อ1การแก้ไขให้ทำยังไงนะเวลาแก้เขียนวันเดือนปีเกิดผิดบางทีเขียนลงไปนะครับ ข้อ2ว่าไงครับให้ขีดค่าด้วยหมึกสีแดงเนี่ยไอ้สีแดงสีแดงอันนี้สีดำ ถ้าใครจับคำถามได้ก็จะตอบได้ว่าให้ขีดค่าด้วยหมึกสีแดงนะครับ แล้วทำไมนะครับ โดยประณีตแล้วเขียนเติมลงใหม่ด้วยหมึกสีแดง ลงนามผู้กำกับและวันเดือนปีย่อกำกับไว้ทุกแห่ง ข้อที่3นะครับเอกสารประกอบการยื่นคำร้องขอแก้ไขวันเดือนปีเกิดข้อใดสำคัญที่สุด สูอะไรนะครับดูว่าการเกิดใช่ไม่ใช่เนาะสูติบัตร นะครับมีไหนที่ คอมเมนต์ไว้นะครับ ข้อที่7คอมเมนต์ไว้นะครับ การบริจาคตั้งแต่เท่าไรนะต้นไปถึงจะประกาศอนุโมทนาราชกิจจาได้ นะครับ1ล้านประกาศ5ล้านรูป 50% สลัก1ล้านอะไรครับประกาศ1ล้านบาทนะครับได้ลงราชกิจจานุเบกษา ข้อที่8นะครับผู้ใด ที่บริจาคสามารถแสดงความจำนงขอพระบรมฉายาลักษณ์ได้1ล้านประกาศ5ล้านรูป5ล้านบาทครับ ข้อที่9นะครับ การลงโทษนักเรียนมีความมุ่งหมายจำได้ไหมครับเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะแล้วก็จะมีระเบียบอันใหม่ออกมาต้องไปยึดอันใหม่อันตาม360องศานะครับ นะอันนี้เพื่ออบรมสั่งสอนเนาะนะครับจะถามว่ามุ่งหมายเจตนาอย่างเงี้ยหาคำมันนะครับ ข้อที่10นะครับลงโทษนักเรียนจำได้เนาะกล่าวทัณฑ์ตัดกรรม นะครับยังคงเหมือนเดิมนะครับ ข้อที่ไหนอีกครับข้อที่12นะครับ เมื่อเกิดปัญหาจากการใช้ระเบียบการลงโทษนักเรียนแน่ใครเป็นผู้สามารถตอบคำถามเราได้มากที่สุดเราจะไปถามใครท่านผอ.นะครับปลัดกระทรวงศึกษาธิการ นะครับ มาดูฉบับที่3กันนะครับ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาผู้ใดกระทำผิดวินัย นะครับตามข้อใดผู้บังคับบัญชาสามารถโดยไม่ต้องสอบสวนก็ได้ยกเว้นอันไหนต้องสอบสวนนั่นเองเห็นไหม โดยไม่ต้องสอบสวนก็ได้อันไหน ต้องสอบสวน กระทำความผิดถึงที่สุดก็ไม่ต้องสอบสวนใช่ไหมครับ นะครับ อะไรนะได้รับสารภาพก็ไม่ต้องสอบสวน นะครับการทำผิดเวลาแรงแล้วก็สารภาพก็ไม่ต้องสอบสวนแต่ถ้าละทิ้งราชการติดต่อกันในคราวเดียวกันเป็นเวลา15วันต้องสอบสวนก่อน นะครับ นี่โรคจำได้แล้วนะครับอย่าตอบอันเก่านะครับเราต้องตอบอันใหม่ <laughs> อันใหม่ว่าไงครับกี่โรคนะครับ4อะไรครับ4โรคเนาะ ไม่มีโรคเรื้อนแล้วนะครับโรคเท้าช้างนะเอาโทษทีนะมีอะไรครับติดยาเสพติดแล้วก็รุนแรงนะครับต้องตอบอันใหม่ตามอันใหม่เนาะอย่าไปตอบ5นะครับ นี่เราทันสมัยแล้ว นะครับ ไม่มีโรคเรื้อนแล้วนะครับ ก็ใดไม่ใช่โรค <laughs> อันนี้ตามพศ62นะครับ66ไม่ใช่62เลยนะครับ แก้ข่าวนะครับ นะ ท่านเพิ่งมานะครับ ไหนล่ะนะครับ ผมพิมพ์อะไรไว้นะครับนี่เก็บอีกนิดนึงครับเดี๋ยวก็ได้เปิดพอดีนะครับขออนุญาตแทรกนะครับด้วยสท360องศานะครับท่านที่เพิ่งเข้ามา เข้าไปปุ๊บเข้าไปที่หมวดราชกิจจานะครับ นี่นิว นะครับแล้วก็จะโผล่มานะครับนี่เรื่องราวต่างๆ นะครับที่มันมานะครับพัฒนาเรื่องนั้นเรื่องนี้ นะครับนะโครงสร้างองค์กรอะไรๆวันเราเปิดดูกันเนาะนะครับไหลมาไหลมาไหลมานี่เจอเลยนะครับ มองเห็นไหมครับ นะโรคต้องห้ามรับราชการ1โรคเท้าช้างในระยะที่ปรากฏอาการเป็นที่รังเกียจแก่สังคม2โรคติดยาเสพติดให้โทษ3โรคพิษสุราเรื้อรัง4โรคติดต่อร้ายแรงนะครับ ช้างเสพละสุรา <laughs> นะครับช้างเสพสุราติดต่อร้ายแรง <laughs> นะครับโอเคนะครับเป็นการหาคำตอบเพิ่มนะขออภัยด้วยคนที่เก่งแล้วนะครับนะไม่มีโรคเรื้อนนะครับ โอเคนะครับ เลข9ใหญ่15จำได้เนาะ ไม่เกินกว่า300ตั้งแต่เกินกว่า300นะครับ นะครับ ผู้แทนคณะข้อใดไม่ใช่ผู้แทนคณะกรรมการสถานศึกษาเราก็ต้องครูครองชุมถิ่นเก่าพระทรงเนี่ยเราท่องไป นะครับ ประธานคณะกรรมการ นะครับจำได้เนาะอายุไม่ต่ำกว่า20ปีบริบูรณ์คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นะครับ โอเค นะครับ ข้อใดนะครับกล่าวไม่ถูกต้องนะครับเขาถามว่ากล่าวไม่ถูกต้อง นะผู้อำนวยการเป็นกรรมการใช่เนาะสถานศึกษาขนาดใหญ่คือเกินกว่าใช่เนาะนะครับ แล้วก็ประธานคณะกรรมการอายุไม่ต่ำกว่า20ปีใช่เนาะนะครับอันที่ไม่ใช่ใช่ไหมครับ ผู้ทรง6คนใหญ่ต้องไม่เป็นกรรมการเกินกว่า2แห่งอันที่ถ้าจะใช่ต้องตอบว่า3แห่ง นะครับ